สวัสดีค่ะ FC นะคะ มาเจอกันค่ำคืนนะคะ ของวันที่ 20 นะคะ สวัสดีเป็นไงบ้างเอ่ยนะคะ ทุกคนสบายดีหรือเปล่าเมื่อคืนรวยกันไหม วันนี้ฮานอยสุดปังมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะ แล้ววันนี้เรามาลงหุ้นเหมือนเดิมคือลาวสตาร์ดาวโจนส์ VIP แล้วก็รวม 3 รัฐนะคะ ดาวโจนส์เนี่ยนะรวม 3 ดาวโจนส์สุดปังเลยนะคะทุกคนนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP รีบมาเลยนะคะ ห้อง VIP โปรพิเศษตอนนี้ 299 บาทเข้าตลอดชีพไปเลยจ้านะคะ หรือถ้าใครอยากเรียนคอร์สตาราง 15 ช่องก็มาได้เลยนะ โปรตอนนี้นะอยู่ที่ราคา 1,999 บาทนะ จากโปรเก่าอยู่ที่ 2,999 บาทเด้อเหลืออยู่ 1,999 บาทนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยนะ
ยังไม่มี
ลาวสตาร์ของวันที่ 20 นะคะ เราจะให้ทุกคนเด่นนะคะ
ดีกว่าเพราะว่ามันเต็มแล้ว ต่อไป
เด่น 06 นะคะ 6006 นะคะ แล้วก็วินให้เป็น 1278 นะ วิน 1278 อย่าลืมนะคะ ให้ทุกคนเอา 2 ตัวนี้หรือตัวนี้มามัดรวมกับตัววินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ หรือจะจับหมดเลย 6 ตัวและคัดตัวที่ชอบที่สุดเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ ชุดเจาะนะคะให้เป็น 26 27 28 นะ 26 27 28 นะคะ แล้วก็เลขรองให้เป็น 67 68 นะคะ แล้วก็ 78 นะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะ เลข 3 ตัวให้เป็น 268 นะคะ แล้วก็ 278 นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรวม 3 รัฐนะคะ รอรวม 3 รัฐ วันที่ 20 นะคะ รวม 3 รัฐของวันที่ 20 เราจะให้เด่น 4 กับ 5 นะคะ นะคะ วินนะคะให้เป็น6 7 2 3นะคะ6 7 2 3นะคะ ตามนี้นะ แต่ถ้าเป็นตัวเจาะให้เป็น34 35 37นะคะ34 35 37นะคะ ลองนะคะ45 46เอ้ย45 47 57นะคะ เลข3ตัวให้เป็น3 4 7 3 5 7นะคะ ตามนี้เลยนะทุกคนตามนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้าห้อง VIP นะคะ299 บาทตลอดชีพนะคะ อยู่ได้ถึงตลอดชีพเลยไม่ต้อง มานั่งรอให้ลงเลขนะ แล้วก็มีทุกหวยและทุกหุ้นเลขเข้า 89% เลยจ้า รวมดาวโจนส์นะ
ไก่ย่างหมอลำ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 
รวม3ดาวของวันที่21นะคะ เราจะให้เด่นเป็น68
โบนัสหน้าต่อไปแล้วนี่ดูดิเต็มเลยชื่อเพลงที่เราคิดดูดิ
นะคะ วิน 9 4 5 3นะคะ 9 4 5 3นะคะ เลขเจาะให้เป็น4
เราบอกว่า
4 5นะคะ 4 6 4 8
เอาวลาโตเวล
เลขรอง5 6 5 8 6 8เลข3ตัวให้เป็น4 5 6 4 6 8นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนและอย่าลืมนะคะ ปัจจัยหลักนะคะ ถ้าทุกคนนะชอบ2ตัวนี้ใช่ไหม แล้วให้ทุกคนเอา2ตัวนี้ มามัดรวมกันให้หมดเหมือนเดิมหรือชอบตัวใดตัวหนึ่งนะคะตัวนี้หรือตัวนี้ สมมติว่าเราชอบเลข8นะคะให้เอาเลข8มามัดรวมกันให้หมด เราจะได้เด่น2ตัวบนล่างแต่ ถ้าใครอยากได้งบน้อยกว่านี้นะคะให้เอาตัวนี้นะคะไปวินเล่นนะคะคือบนล่างเลยนะคะทุกคน และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP ตอนนี้รีบเข้าเลยนะคะโปรโมชั่น299 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน ราคานี้ไม่แพงนะคะทุกคนบางเจ้านะคะเดือนละเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นรายเดือนรายปีเลยนะไม่มีตลอดชีพราคาถูกๆแบบนี้และแม่นยำกว่านี้นะคะ ก็ ใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดบีด้วยเด้อทุกคนนะคะสวัสดีจ้า